ถ้าเริ่มคิดตั้งแต่แรกว่า ui, ทำงานกระเดกยากแน่เลยว่ะแต่ถ้าเราคิดแบบนั้นหนังเรื่องนี้ก็ไม่มีทางเกิดนะฮะได้นคนกม,มากกว่านุ้ยกูไม่กลัวอยู่แล้วตอนที่เราทำเราเราทำไปแบบเราไม่ได้มีเป้าหมายยิ่งใหญ่เลยว่าเราต้องอยากแจ้งเกิดแล้วมันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นนะมันสนุกกับการที่แต่ละคนได้เอาความทรงจำในวัยเด็กของตัวเองออกมาว่าเราเคยทำอะไรบ้างตอนเราเป็นเด็ก พอตัดเสร็จปุ๊บอะ่ะมันมีเมจิกในการพาเราเข้าไปอินกับตัวละครเจี๊ยบกันไดนะ้ด่าเล่นหยโอ้โหพอมันเห็นเป็นรูปเป็นล่างเฮ้ยแม่งใช้ได้เหมือนกันว่ะไม่เป็นไรเล่นต่อเถอหนังเรื่องนี้พูดถึงเรื่องการ เปิดลิ้นชักความทรงจําที่เราเคยมีความสุขกับนึกทีไรมันก็จะมีความสุขเ,เ,เ,เวลาที่แบบเข้าไปในโรงแล้วเห็นคนเป็นร้อยๆคนที่ตั้งใจดูงานที่เราทำแล้วเขาก็หัวหเวราะร้องไห้ไปกับมันผมว่าไม่มีอะไรที่มันพิเศษกว่าความรู้สึกนี้อีกแล้วผ่านไป20ปีผมว่าผมดีใจที่ได้ได้ทำงานชิ้นนี้ครับ